สวัสดีครับ Bird Eye View วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับวันนี้ผมรู้สึกคึกคักคึกคักเลยครับวันนี้ เอเอแต่ถ้าพูดถึงนะครับการดูแลสุขภาพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ นวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆครับมีอยู่มากมายเลยครับและวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่นี่แล้วโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลคึกคักรพสตคึกคักที่นี่นะครับ มีสุดยอดอสมดีเด่นระดับเขต สิบเอ็ด ครับในสาขาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพอยู่ท่านหนึ่งครับโอ้โหมุมมองแนวคิดน่าสุดยอดจริงครับจะเป็นอย่างไรบ้างตามผมมาเลยนะครับ
เป็นความรู้ที่ชาวบ้านได้จากประสบการณ์และจากบรรพบุรุษ จากปู่ย่าตายายสู่คนรุ่นหลัง จะมีการสืบทอดกันมาเรื่อยๆจากการสืบทอดนะคะจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงตามสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ดิฉันจะเน้นการทำงานเป็นทีมค่ะร่วมกับภาคีเครือข่ายโดยมีผู้นำชุมชนเทศบาลตำบลและเจ้าหน้าที่รพสตเพื่อนอสม ทำโครงการกับเทศบาลตำบลนะคะโดยการเขียนโครงการต่างๆไม่ว่าโครงการเล็กโครงการใหญ่ก็แล้วแต่นะคะเพื่อลงพื้นที่ทำกับชาวบ้านนะคะ ค่ะหลังจากที่ดิฉันและเจ้าหน้าที่นะคะได้ลงพื้นที่พบปัญหาดิฉันจึงได้คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาห้าชนิดด้วยกันค่ะได้แก่นวัตกรรมพรมก้อนหินพิชิตเท้าพิชิตโรคนวัตกรรมที่สองนะคะคือชุดตรวจธาตุเจ้าเรือนค่ะนวัตกรรมชิ้นต่อไปนะคะคือกระเป๋าประคบข้อคอค่ะนี่คือนวัตกรรมชิ้นที่สี่นะคะลูกประคบสมุนไพรค่ะนวัตกรรมสุดท้ายนะคะคือนวัตกรรมปิ่นโตสีธาตุค่ะ นี่คือกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ดิฉันและเพื่อนๆอสม ทำร่วมกับโรงเรียนและนักเรียนค่ะเป็นการส่งเสริมให้เด็กปลูกผักปลอดสารพิษไว้กินเองเพื่อเป็นอาหารกลางวันค่ะและ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะส่งเสริมให้เด็กมีการเลี้ยงไก่ค่ะไว้กินไข่เพื่อเป็นอาหารกลางวันค่ะนอกเหนือจากไว้บริโภคแล้วก็จะมีการจำหน่ายเพื่อเป็นทุนอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนค่ะ
พี่บุญยนุชทองลิ่มโดยนิสัยส่วนตัวแล้ว เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลืองาน สาธารณสุขนะคะ ซึ่งเป็นแกนหลักเลยนะคะที่ทำงานด้านนี้ นอกจากนี้งานสังคมต่างๆในของชุมชนไม่ว่างานวัดงานโรงเรียน หรือของเทศบาลก็เป็นแกนหลักนะคะ โดยเป็นที่ยอมรับและรักใคร่ของชุมชนนะคะ ซึ่งจากนี้จะเห็นได้ว่า พี่บุญยนุชทองลิ่ม คลองตน คลองคน คลองงานเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ
กิจกรรมด้านการพัฒนาศักยภาพของอสมนี้นะคะอำเภอตะกั่วป่านะคะได้ชนะเลิศในระดับเขตในเรื่องสาขาภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะก็คือคุณบุญยนุชเพราะในจังหวัดก็ถือว่าเป็นที่ชื่นชมและเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีสำหรับเขตสิบเอ็ดของเราค่ะ
ดิฉันฝากบอกถึงเพื่อนๆสมาชิกอสมว่าการทำงานด้วยจิตอาสาโดยที่เราไม่หวังสิ่งตอบแทนเราสามารถทำให้ทุกชาวบ้านมีความสุขนะคะ พวกเราทุกคนอสมก็มีความสุขไปด้วยค่ะส่วนตัวดิฉันจะทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ กับการทำงานของพี่นุชในความเสียสละต่อพื้นที่และชุมชนกับการแก้ไขปัญหาต่างๆ จนเกิดเป็นนวัตกรรมมากมายเลยครับ เป็นความภาคภูมิใจแทนชาวบ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับเจ็ด จริงๆครับ ผมยกนิ้วให้เลยครับ สำหรับผู้หญิงคนนี้บุญยนุชทองลิ่มสำหรับวันนี้สารคดีสั้นพาชมชวนคิดพิชิตฝันสร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ๆในการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี Bird Eye View วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร